ต้นนี่ พามาชมมะปรางใกล้จะแก่แล้วนะคะอ่ะ ลูกใหญ่ๆนะนี่นะคะ พวงใหญ่ๆพวงใหญ่ๆอืม เต็มเลยเนี่ยเต็มเลยเนี่ย เรา วิธีการให้น้ำมะปราง มาดูวิธีการให้น้ำมะปรางนะนี่เราจะให้บริเวณที่เป็นผิว ผิวดินเนี่ยนะคะ เอาแบบว่า สามวันก็ให้ครั้งหนึ่ง นะให้น้ำมะปรางแบบนี้นะคะให้เขาแบบว่า เออชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำบริเวณผิวดิน แต่ไม่ต้องให้แบบว่าแฉะมากนะคะ แล้วทีนี้มะปรางเวลาที่ให้น้ำอะไรอะไรไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ งดงามงดงามแบบไหนโอ้ก็ลูกนะคะ ลูกก็จะแบบว่าใหญ่ๆใหญ่ๆนี้นะคะเนี่ย ดูเนาะดูเนาะ ต้นต้นนี้มันจะแบบว่าเออเราจะให้น้ำแบบนั้นแล้วก็ ลูกก็จะเต็มเต็มไปหมดแบบนี้นะ นะต้องให้น้ำแบบว่า ไม่แฉะนะวิธีการให้น้ำมะปรางที่ไม่ ให้แค่ น้ำแบบนี้ แล้วก็ ก็จะได้มะปรางลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เต็มไปหมดอะไรนะคะ ปรางมะปราง บนต้นนู้นต้องรอให้ ให้แบบว่าสุกก่อนแล้วก็จะเห็นชัดนะอันนี้เป็นวิธีการให้น้ำมะปรางนะคะ ดกถึงดินเนี่ยแหละนะคะทุกคนนี่ ถ้าเขาถ้าเขาเริ่มแก่แล้วเขาจะสีนวลๆอย่างนี้นะ เริ่มแล้วนะคะ แต่ว่ายังยังไม่สุกนะ